สวัสดีครับ ผม FORCE ZINGBLACK วันนี้ผมมีพัดลมจะมารีวิว และวิธีการประกอบพัดลม ไปดูกันเลย เรามาดูของที่ได้จากในกล่องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งนะครับ ฐาน นี่ก็เป็นใบพัด แล้วก็โครงของพัดลมนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวของพัดลมนะครับ และมอเตอร์ขับเคลื่อน ขั้นตอนที่หนึ่งในการประกอบพัดลมนะครับ เริ่มจากนำฐานมาวางไว้กับพื้นนะครับ และยกตัวพัดลมมา และนำสาย ลอดเข้ารูหลังฐานนะครับ เพื่อให้สายไฟไม่ทับกันกับฐานพัดลมนะครับ และก็ยกพัดลมมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ โดยการกดลงไปเลยนะครับ มันจะเข้าล็อกของมันเองนะครับ นี่นะครับ เมื่อเมื่อได้ยินเสียง ก็จะเป็นการเข้าล็อกแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการประกอบใบพัดนะครับ เริ่มจากการหมุนแกนจุกของมันออกมาก่อน และนำฝาครอบด้านหลังใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีรูอยู่สองรูนะครับ กับรูอยู่หนึ่งรู ให้ให้เอาสองรูตรงเข้ากับสองรูนี่นะครับ มันจะเข้าล็อกของมันนะครับ นี่ครับ พอใส่ปุ๊บ เราก็ใส่หมุนอันนี้เข้าไปนะครับ หมุนให้แน่นพอดีมือนะครับ เมื่อหมุนเสร็จแล้ว ก็นำใบพัดนะครับ เข้ามาสวมเข้าไปให้เข้าล็อกนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ และนำจุกมาปิดนะครับ ไอ้ปิดจุกจุกหน้าเนี่ยนะครับ จะหมุนจะหมุนสวนทางกันนะครับ ถ้าหมุนไปถอนหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกามันจะไม่เข้านะครับ หมุนให้แน่นพอดีมือปุ๊บ ต่อไปก็นำฝาครอบมาใส่ให้เข้าล็อกนะครับ เสียบเข้าไปกับล็อกด้านบนของมัน แล้วเราก็ กดเข้าไป ไล่ตามขอบนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไปตามจังหวะของมัน และข้างล่างจะมีคลิปล็อกอยู่นะครับ ให้กดล็อกเข้าไปครับ นี่ครับ ให้แน่น และเช็คว่า เราติดเข้าไปแน่นหรือยังนะครับ สำหรับพัดลมฮาตาริรุ่น สิบหก นิ้วรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบแปด บาท สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ วันนี้และมีหลากหลายสีให้เลือก แต่วันนี้ที่ผมเลือกมาเป็นสีมิ้นท์นะครับ สีมีหลายสีมาก เช่น สีแดง สีพีช สีม่วง สีชมพู สีครีม สีขาว มีหลากหลายให้ไปเลือกได้เลยนะครับ และนี่ก็คือ การรีวิวพัดลมฮาตาริ สิบหก นิ้ว และ การประกอบ วิธีการประกอบนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ